เอาเจริญพรศรัทธาญาติโยมเนาะ มื้อนี้ มา เก็บความทรงจำ อ่า นิดหน่อยว่าซั่นซะ เพราะว่าอาตมาก็ได้มาอยู่นี่เป็นเดือนปลายแล้วเนาะ อ่า สิมาสร้างความหัวเราะ มาสร้างรอยยิ้มให้ญาติให้โยมได้เบิ่งนำกัน เอิ้นว่าเป็นเป็นการเก็บความทรงจำที่ดี อ่า ไว้เบิ่งว่าซั่นซะ ก็เลยสิพานินว่ามาเล่นเกมว่ะ ในสามองค์ในสามรูปนี่เนาะ ผู้ใดสิเฮ็ดให้กันหัวได้ว่าซั่นซะ เออ ผู้ใดอดหัวได้ถือว่าเก่งที่สุดว่าซั่นซะ อ่า เด้อจักหน่อยเด้อ
โดย
เออ เฮ็ดจั่งใดก็อย่า <laughs> พร้อมแล้วบ่
โดย โดย
เออ พร้อมแล้วเนาะ เอา ไผสิอดขำไผสิอดหัวได้ ให้หัวซะยิ้มก็ได้อยู่ ยิ้มเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ เอาเริ่มเลย <laughs> องค์นี้ไปเด้อองค์นี้ ให้หมู่เบิ่งหน้าว่าซั่นซะ ให้หมู่เบิ่งหน้าไผสิหัวได้ หัวแล้วนี่ มันจะเปิ้นบ่หัวเด้อ โอ้ผู้หญิงนี่ยิ้มงามเว้ย
จะเป็นชนะ
โอ้
จะเป็นชนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จะเปิ้นชนะบ่
เอาใหม่ลองดู
เอาใหม่อีกบ่
โอ้ย
เอาเอาใหม่ก็เอาใหม่เอา
เอาใหม่เด้อ จะใส่หัวจักหัวคน
เอาบรรยากาศยามค่ำยามแลง มาอบรมสนทนากันดิน มาสร้างรอยยิ้ม มาเล่นเกมกับโจน้อย ไผสิอดขำอดหัวได้เนาะ เอาเริ่ม ในสามองค์จ้ะ ให้หมู่เฮ็ดหยังใส่ก็อย่าเนาะ ผู้ทางหน้า เบิ่งหน้าใส่ก็ได้ พู้น
ว่าเนี่ยมันกี่เตะ
โอ้จะมีจักก็ยิ้มนะ หน้าเศร้าขนาด <laughs> เริ่มอดหัว เฮ็ดให้จุเปิ้นหัวนะ โอ้จุเปิ้นพู้นน่ะ โอ้
กิน
บ่ได้ผ่านบ่ได้ชนะบัดนี้
จังหวะแล้วหัวเอง
มือไม่ชนะ
หนัก
จะมีหัวแล้ววะ จะจะมีอันนั้นเพิ่นหัวนะเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นอดหัวนั่นนะยิ้ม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 
ขนาด เออไม่ว่า
ว่าไปติเดียวเอ้า
มันหัวมันหัวแล้วหัวแล้ว
เอาสามองค์ได้ไหมเนาะ ผู้ใดมีปัญหาทายกันมีอยู่บ่ ผู้ใดมีปัญหาที่ว่า ถามกัน เฮ็ดให้กันหัวได้บ่ถ้วยกันก็ได้
มาไปด้วยจ้าจิมี่ เอาเลย ยัง ตกปลูกข้างขี่ขี่สร้างสีหลังสีเสร็จ ยังขอ
เฮียก็
ตกปลูกข้างขี่ขี่สร้างสีหลังสีเสร็จ เอาเบ้อ
แกงโอด
ยาสีเสร็จบ่ นะ สีเสร็จบ่
โอ้บ่ได้บ่ได้
บอกดิ บ่ ฮะ บ่ ว่าบ่ได้นะเอา
เอาเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะให้องค์อื่นบัดนี้